ช่างเปลี่ยนจอให้หน่อยทำโทรศัพท์ตกทัชสกรีนไม่ได้เลยหนูต้องใช้งาน
เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ แบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับ
เปลี่ยนค่ะหนูต้องใช้งาน
อ๋อใจเย็นก่อนนะครับลูกค้า คือตัวเนี้ยมันยังซ่อมแซมได้ไม่ต้องเปลี่ยนจอชุดแถมการซ่อมแซมเนี่ยได้จอแท้กลับไปใช้งาน และอีกอย่างค่าใช้จ่ายในการทำเนี่ยถูกกว่าการเปลี่ยนจอค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอทำให้หนูหน่อยนะคะ
ได้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทัชสกรีนได้เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนจอครับ
ถ้ากลับมาใช้งานได้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนจอด้วยขอบคุณค่ะช่าง
ถ้าชอบฝากกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ